สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หลังจากแม่ดอลล่าไปต่างจังหวัดมา 4 วันนะคะ วันนี้แม่ดอลล่าพาเพื่อนๆมาดูบอนดำ Black Magic นะคะ โอ้โหเขาโตขึ้นแบบแปลกหูแปลกตามากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ใบใหญ่ค่ะ ก้านไม่ยาวนะคะ ทรงพุ่มสวย แล้วก็ ตอนนี้เขาแตก หน่อนะคะ จากไหลให้แม่ดอลล่านะคะ แบบเซอร์ไพรส์มากเลยนะคะ กลับมาจากต่างจังหวัดแล้ว เอ๊ะ อะไรโผล่ขึ้นมา นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ เห็นไหมคะ นี่ หน่อของบอนดำ Black Magic ค่ะ เช้านี้แม่ดอลล่าให้น้ำ3รอบนะคะ ให้จนล้น รอบที่1 แล้วก็ให้จนล้นรอบที่2 ให้จนล้นรอบที่3นะคะ เขากินน้ำอิ่มมากแล้วค่ะ และตอนนี้ประมาณ8โมงเช้านะคะ แดดยังไม่มา เขาก็แบบกินน้ำได้สบายๆเลยนะคะเพื่อนๆ มีทีท่าว่าฝั่งโน้นก็จะออกอีกนะคะ คงจะออกรอบเข่งแล้วเขาก็จะ เป็นต้นขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ก็ถ้าเขาโตได้เต็มที่คลี่ใบได้ประมาณ3ใบแม่ดอลล่าก็จะแยกแล้วนะคะ แยกหน่อเขาแล้วค่ะ แยกหน่อออกมาเพื่อขยายพันธุ์นะคะ ได้ผลจริงๆค่ะเพื่อนๆ ปลูกในเข่งเนี่ยด้วยสูตรปุ๋ย หมักใบไม้ผสมปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็โรยหน้าด้วย ดินปลูก ส่วนก้นกระถางแม่ดอลล่า ไม่ได้รองอะไร เพราะว่าอยากให้น้ำเนี่ย ระบายได้ช้า เพราะบอนเนี่ยเขาเป็นพืชที่ชอบน้ำนะคะ เขาอยู่ในน้ำได้ แล้ว ด้วยเขาเป็นบอนนะคะ เขาจะโตได้ดี ในดินเหนียวนะคะ แต่แม่ดอลล่าไม่มีดินเหนียว ก็เลยลองปลูกในสูตรดิน ที่แม่ดอลล่าปลูกไม้ใบนี่แหละค่ะ ก็คือดินหมักใบไม้ผสมปุ๋ยคอก แล้วก็โรยหน้าด้วย ดินปลูกนี่แหละค่ะ ได้ผลดีค่ะเพื่อนๆ ก้านเขาแบบกำลังดีกำลังดีนะคะ แล้ว ใบใหญ่ใบเด้งนะคะ โอ้โห แบบสุดยอดมากเลยค่ะ สุดยอด สุดยอดจริงๆ แล้วตอนแรกแม่ดอลล่าว่าจะหาถาดนะคะ หาถาดนี่มารองก้นของเขาให้น้ำนี่หล่อเขาตลอดเวลา แต่สุดท้ายแล้วแม่ดอลล่าก็วางในดินเลยนะคะ วางในดินเลย แล้วก็เวลาให้น้ำนี่ให้แบบ จนล้นเข่งนะคะ ให้เขาได้กินน้ำแบบเต็มที่เลยนะคะ เขากลับโตได้สวย ใบเด้ง ใบสวย แล้วก็ ใบไม่ยืดยาวมากนะคะ เพื่อนๆเหมาะสำหรับการ วางใน ในมุมตัวอาคารที่มีแสงส่องถึงตลอดเวลานะคะ เพราะว่าบอนดำเนี่ยยิ่งเขาได้แสงเต็มที่นะคะ แสงแดดตลอดวันแดดจัดเนี่ยใบเขาจะดำนะคะ ใบเขาจะดำสวยใบใหญ่เลยนะคะ เลี้ยงแดด 100% เหมือนเจ้าถุงเงินถุงทองนี่แหละค่ะ อันนี้ก็ถ้าได้แดด 100% ใบเขาจะเด้ง ใบเขาจะใหญ่ เช่นกันนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ โอ้เห็นแล้วชื่นใจมากนะคะ ชื่นใจ เป็นอะไรที่ชื่นใจ การขยายพันธุ์ของบอนดำ Black Magic นี่ก็โดยการตัดไหลเนี่ยไปชำเนาะ แล้วก็การแยกหน่อจากไหลนะคะ เพื่อนๆ ก็แม่ดอลล่ารู้มาแค่2วิธีนะคะ ตัวนี้พี่ที่ทำงานแยกหน่อมาให้นะคะ แยกหน่อมาให้ แล้วแม่ดอลล่าก็เลี้ยงในกระถางเล็กๆ จนไหลของเขานี่ล้นออกมาจาก ก้นกระถางเลย ก็เลยตัดสินใจเอามาลงเข่งดู ตอนแรก ก็คือจะเอาไปปลูกที่สวนธรรมคีตศิลป์โคราชนะคะ แต่ด้วย ตรงนั้นเนี่ย การดูแลไม้ใบเนี่ยยังไม่มี ท่านไหนที่จะมาคอยดูแลนะคะ ก็เลยกลัวเขาตาย เลยเลี้ยงไว้เองเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ เลี้ยงแล้วสวยค่ะ หลงเสน่ห์ของ มนต์ดำบอนดำ Black Magic แล้วนะคะเพื่อนๆ สวยงามจริงๆค่ะ นี่ค่ะ เนี่ย นะ ใบใหญ่ ใบสวยนะคะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆชอบทรงเขาหรือเปล่านะคะ บางคนก็ชอบแบบก้านยาวๆแข็งแรงนะคะ แต่ด้วย การปลูกใส่เข่ง เขาก็เลยออกแบบทรงพุ่มแบบนี้นะคะ แม่ดอลล่าคิดว่านะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือใบแรกของเขานะคะ ใบแรกของบอนดำ เขาจะออกมาสีเขียวก่อน แล้วเขาก็จะกัดใบนะคะ เอ้ยไม่ใช่กัดสีค่ะ จากกลางใบออกมานะคะ ก็จะเป็นสีดำอย่างนี้ ยิ่งได้แดดนะใบยิ่งดำก้านดำด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ทีนี้ หน่อใหม่เนี่ยแม่ดอลล่าจะต้องไปหาดินเหนียวมาลองปลูกดูนะคะ แล้วก็ใช้กระถางที่ ไม่มีรูก็คือให้น้ำขังตลอดเวลาอย่างนั้นเนี่ยเขาจะโตได้แบบไหนเนี่ยเราจะต้องมา แม่ดอลล่าจะทดลองดูอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คืออยากรู้อยากเห็นไปหมดเลยค่ะแม่ดอลล่าเนี่ยอยากลองหมดเลยค่ะการเลี้ยงไม้ใบเนี่ย เป็นการทำที่ทำเล่นๆนะคะแต่ว่าก็ทำทุกวันนะคะทำเล่นๆแต่ทำทุกวันนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ซีเรียสหรือจริงจังอะไรมากมายนะคะ คือถ้าเขาตายก็ปลูกใหม่ก็แค่นั้นจบค่ะปลูกไม่รอดก็ปลูกใหม่จนกว่าจะรอดจนกว่าจะได้วิธีที่เรารู้ว่าตัวนี้มันเหมาะสมกับอะไรนะคะ ถ้าเรารู้ทางทฤษฎีแล้วเราเอามาปลูกแม้จะทำตามทฤษฎี อาจจะไม่โตก็ได้นะคะ เราต้องลองผิดลองถูกนะคะสำหรับแม่ดอลล่าแล้วจะใช้วิธีนั้นนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็โอ้โห แบบเธอเลิศมากเลย <laughs> ถุงเงินถุงทองนี่ค่ะ <laughs> ดูแบบ วันนี้ก็ให้น้ำเหมือนกันค่ะให้น้ำแบบ3ครั้งเลยนะคะให้จนล้นกระถาง3ครั้งเลยนะคะให้เขากินอิ่มๆเลยค่ะ นะคะดูสดชื่นสดชื่นนะคะ ส่วนตัวนี้แดด 100% นี่วันนี้ยังไม่ได้แดดนะคะแม่ดอลล่า ยังไม่ได้ลากกระถางออกไปจุดที่ได้รับแดดนะคะ วันนี้ครึ้มตลอดวันเลยค่ะแดดยังไม่มาเลยก็จะวางไว้จุดนี้ก่อนนะคะ นี่สวยงามเด้งดึง ก้านทูนก็เหมือนกันค่ะเนี่ยออดิบก็เหมือนกันล้นกระถางแล้วค่ะต้องแยกแล้วไม่ต้องรอให้ถึงปีใหม่นะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวแม่ดอลล่าจะพาไปดู ตรงที่แม่ดอลล่าเอาบอนดำ Black Magic นี้ลงบ่อนะคะ มาเปรียบเทียบกับตัวนี้นะคะกับลงเข่งเนี่ย จะแตกต่างกันยังไงคะไปดูกันเลยค่ะ